มีตัวอะไรบ้างเนี่ย
มีตัวในเกม LOL
ตัวที่เขาให้มา
คาม่า
คามาเดี๋ยวเจอริเวนเดี๋ยวเจอไอเวนผม
เล่นตัวไหนดีตัวไหนแบบน่าสนใจบ้างมีปะ แบบตัวน่าสนใจอ่ะ อ้าวตัวนี้ก็น่าสนใจนะถือว่าใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่ง ลองเล่นตัวนี้ดูดี กว่า
Violence solves everything.
อ้าวค้างแดกครับท่าน
โอเคอันนี้ก็ประมาณนี้ครับ กดยืนยันเลยใช่ปะ
ครับผมคุณยืนยัน
ยืนยันแล้วครับ
นี่ไงเริ่มแล้ว
จอดำ
ยังไงต่อ ครับ
จอ
I like.
ดำปื๊ดเลย
แต่พี่เชื่อได้เลยอย่าฟุกว่าถ้ามันยังเห็นศูนย์ต่อมันจะหลุด
คลิกขวาเดินใช่ปะ
พี่อยู่ไหนอะ
ผมอยู่ตรงนี้ไง เนี่ย อัพ skill อะ warp ได้ด้วย ไม่ต้อง
Keep friends close
warp ซื้อของตัวอะไรเนี่ย
and enemies guessing.
คลิกที่อันอ๋อไอ้เหี้ยค้าง คลิกที่อันเนี้ย เนี่ยคลิกที่อันเนี้ย
โอเค ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
แล้ว แล้วเล่นคาตาเลยเหรอ
ไอเทมแนะนำเหรอ
เล่นตัวเมฆเลยนะ
มีเงินเท่าไหร่วะเงินอยู่ตรงไหน เงินมีประมาณนี้
ก็ มันจะมีบอกข้างล่าง
โอเค ฟรี คุณลองวิ่งฝ่าดงแบบไอผีนี่ไปดิ
ไปโดน ส้นตีนเนี่ย
No going back.
โอ้โหยใครมันทำอะไร อืมเล่นไม่เป็นนี่แบบยังโหดอ่ะ โอ้ยอือหือ
Let's dance.
ทุกคนอยากเห็นไอ้เป้ตายไหม
เอาไม่ช่วยกันนะ มานี่ดิคุณจะไปบู๊อะไรคนเดียวอะ
ผมไม่แบบ
Intriguing.
โบราณว่าไว้ครับ ไม่เข้าไม่ได้ต่อยครับ
เขาไม่ได้ก็ต้องกระทืบมัน อย่างนี้
โอ้เก่งจังกับบอทเนี่ย
คุณกับผมก็ได้นะครับ
เอ้ยอย่าโอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ย
คุณหนีนะครับ
ไม่เหมือนกับภาคบอลอะแบบฟีฟ่า โอ้โหใครตายวะ
วายเหี้ยโดนมาฆ่าตาย
To the point.
มันจะไปบวกทำไม
นี่ไงเห็นไหมผมแบบผมบอกแล้วว่าผมเนตจริง
Why? Because I can.
<laughs> ไม่เนตทำไม่ได้เว้ย
เมฟลาดเขาดิ เฮ้ยช่วยตูด้วย
Blood for Noxus!
ก็จะช่วยได้แม่งเราจะกูเกือบตาย
เอ้าเกมนี้ไม่มีมานา
ไม่มีไอตัวนั้นไม่มีอาจจะมีบางตัว
Friends close and enemies guessing.
หรอครับ
น้ำดาบรู้จักว่า
Only fools hesitate.
เอาไปเลยเข้าไปเข้าไปดิเข้าไปดิ
อุ้ยผมโดนยิงผมไม่เข้าแล้ว เกือบตายอ่ะ
ไม่มาช่วยตูเลย
Blood for Noxus!
กูมีท่าอะไรกูใช้ให้หมดครับ กูไม่เปลืองมานากูใช้ครับ
My pleasure.
เอาวิ่งไม่ทันกำ ทำไมผมวิ่งไม่ทันเนี่ย
ขาสั้นครับ
To the point.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
ถอยถอยถอย
กลับเลยกลับกลับกลับ
I've made my choice.
กลับเลยกลับกลับกลับสองคนกลับกลับ
นี่ที่ข่าวว่าช่วงนี้ฮอตเหรอ
ฮอทดอกครับ
โหดใช่ป่ะ
มันร้อนครับแล้วช่วงนี้ร้อน
Oh. I've made my
ตัวหลังต่อเลยตัวหลังต่อเลยครับ เฮ้ยเอามันกลับมาดิ
บอกไม่ทันแล้วครับ มันสายเกินไปแล้วครับ
ตัวไหนดีตัวไหนดี
Why?
ไหวไหมล่ะ อุ้ย
Because I can.
ไม่น่าจะไหวนะ
ขีดร้อยกว่า
คุ้นคุ้น
แมทออกเคียเราว่าขีดเยอะจัง
Never quit.
ตกใจนึกว่าใครโผล่มา
มาบวกเลย เฮ้ยเอ้ยช่วยกู
อุ้ย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
Why? Because I can.
ไม่ใช่แดกเป็นหรอกจ้า
อ้าวหนีหมดโอ้โหนึกว่ามีพวกอยู่ด้วย
ดูช่วยก็ไม่ได้นะดูเลือดเลย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เลยครับเรียกว่าคอมโบ
หนึ่งลายครับ เดี๋ยวถึงตาผมครับผมกำลังวิ่งไปอย่างช่ำชองชำนาญครับ
Ready for trouble. Diana.
โอ้โห
กลับแหละกูกลับแหละ
มันยิงกูนัดเดียวด้องเลย
เอาหนีใครวะ
ยิงกูนัดเดียวอึ้งเลยครับ แล้วผมเจอกูสองตัว
นี่แหละครับที่บ้านเขาเรียกว่า last shot
แล้วก็ตาย
โอ้โหแม่งโดนลาดอีกทีหนึ่ง
แม่งเปิดอันติลุมกูอ่ะเออกาก ว่ะ
Never play fair.
ทำไม skill ulti ผมมัน กระจอกจังอะ
กระจอกง่อยๆอ่ะ
เออแบบโอ้โหไม่เมียบเลยอะ
อันติคุณมาปามีดเล่น
นี่ไงนี่ เออ
I like it.
อะไรก็ไม่รู้ผมปลาอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ
ต้องปาในระยะมีดมันอยู่วงขนาดเนี้ย แต่คุณต้องยืนอยู่ตรงกลางแล้วปาเข้าวงแล้วปาโดนตัวพวกเนี้ย
Intriguing.
ขนาดนั้นเลยอะ
ใช่ครับ
แบบนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เออดังนั้นแหละ
โอ้โหอย่างนั้นเลยใช่ปะ
Why?
อย่างนั้นเลยใช่ปะ
ระวังคุณจะ ระวังคุณจะตายนะครับ
โอ้โหโอ้โหกูตาย นึกว่าจะตายแหละชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว
วิ่งแข่งกับผมไหมครับ
อ๋อ
ว้ายเบรกแป๊บ
Never.
อุ้ยกูตายละโอ้โหกำลังจะไปร้านหมาป่า
อย่างนี้ครับเขาเรียกว่า last shot อย่างนี้ครับเขาที่เรียกว่า
ร้าน
last shot
ไปดีครับคุณรีบไปดีครับรีบไปดีครับ
No going back.
อันนี้รับไม่ได้ครับแม่งวิ่งเร็วจัด อย่ามาตันกูในป้อมเด้
เฮ้ยเขาเรียกว่าความฉลาดเว้ย
ความฉลาดไม่มีอยู่จริง
I like.
มีแต่ความจังไรที่อยู่ในโลกนี้ได้นะ โอ้โหสับโดดแล้วกู
Why?
กู ตายแน่กูตายกูตายชีวิตนี้กูไม่เหลืออะไรแล้ว
อ้าว
เออชีวิตนี้กูไม่เหลืออะไรอีกแล้วเออตาย
สะกิดที่หน้าพี่
เออเตรียมซื้อชุดละ ชุด1,000ชีวิต
Intriguing.
อ่า
แล้วกูก็ตาย ให้พี่อะไรวะ
โหฟุกเลือดมันมี3,000แล้วฟุก
ใคร
จัดการนะครับจัดการครับเชื่อผมจัดการเลย มันสู้เราไม่ได้หรอกจัดการเลยครับ
พักมันตีโป้งเดียวรู้เรื่องเลย
มันสู้เราไม่ได้หรอกจัดการเลย
เหรอ
อยู่ไหนกันเนี่ย
กูตายครับ
หน้าฐานหรือ
เนี่ยกูตายตรงนี้
Only fools hesitate.
โห พี่ไม่คิดจะออกอะไรเกี่ยวกับเลือดเลยเหรอ
ใคร ตี222นะเว้ย ตีไปก่อนตีเทพนะมึง
Ready for trouble?
ไปแล้วครับโอ้โหแข่ง
มันต้องมีอะไรบางอย่าง
วิ่งไปเลย
ที่ทำให้ผมเมฟได้ขนาดนี้
โอ้โห ไม่ตาย
Sa Elasad
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
Well, close.
ไม่ตาย
And yes.
นี่ไงนี่ไงที่เขาเรียกว่าเมฟของจริงครับ
พี่เราสองคนเข้าขากันได้ผมดึงมันไว้เมื่อกี้
เฮ้ย จัดการนี่จัดการนี่ไหนว่าเข้าขากันได้ไง
I am the river.
แค่ดิ
I made.
ตันเหรอฮะ ตันเหรอแค่
โอ้โหลาดกูเฉย
นี่แหละเขาเรียกว่า last shot แต่ไอ้นี่กูไม่ลาแล้วครับ มันเยอะจัด
Why? Because I can.
อุ้ย
มาป่ายังไม่ไปนะ เอาอันนี้เลยแม่งหลงมาจากไหนวะ
I made.
เออหลงมาจากไหนวะโอ้โห ต้องสู้แบบต้องสู้ครับต้องสู้กับหมาป่าแหละ ณจุดนี้ต้องสู้ครับ
No
skill เขามีว่า
แต่ผมขอ
skill มันมีให้โดดหนีครับ
แต่ผมต้องแบบไม่สู้ดีกว่าผมขอหนีดีกว่าผมไม่ไหว
เออ เลือดมีไม่
ไม่ทำอะไรตรงนั้นนะ
นี่ไง
พอ
เขาแบบวีรบุรุษเว้ยแบบตาย เขาแบบเป็นวีรบุรุษเลยครับ
ของสุภาพบุรุษนะครับ
Never play fair.
สุภาพบุรุษสุดจังไรนะฮะ
เออ1,600เหรอ อีกนิดหน่อยจะได้แหละ
I like it.
เหลือ2,000แล้วนะแทงแล้วนะ
เมื่อไหร่อะถึงเนี่ยเดี๋ยวออกเวลาของแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาใหม่ก็ได้
สับโดดแล้วว่า
เดี๋ยวรอดีกว่าก็ได้
Why? Because I can.
ตายหมดเลย
ทีม อ้าว
Ready for trouble?
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เดี๋ยวรู้เลยว่าเป็นยังไงครับ
For the
อย่างนี้ครับเขาเรียก last shot
จัดการ อยู่ไหนนะผม
Only fools hesitate.
ผมไม่แทงให้หรอกจ้า
นี่ผมว่ามาเอาหมาป่าดีกว่าเร็ว
มันถึก
เอ้าก็คุณ
And enemies guessing.
มันถึกสัตว์ ถ้าเกิดไอ้ตัวเนี้ยเอาได้
I can't wait.
ผมไม่ช่วยดีกว่าผมรัด เอ้ยไม่ใช่ผมกำลัง บู๊อยู่กับคลิปป่าอยู่กำลัง farmer อยู่
Intriguing.
เยี่ยม เฮ้ยนี่ไงนี่ไงป่า
ไม่ไหว
All your blood shall be yours. Only fools.
หนีเว้ยหนีเว้ยหนีดิเว้ยหนีดิเว้ย ใครอยู่ให้โง่
อยู่
เป้เป้เอาเมื่อกี้ไม่ใช่เป้เหรอ
ฮะ
เมื่อกี้
อะไรเหรอ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ใช่เป้ป่ะที่แบบอยู่ตรงนั้น
ใช่
เมื่อกี้ จะฆ่าไอ้ตัว werewolf ไม่ได้อะ
Friends close
วอลวิก
and enemies guessing.
เออ
ไอตัวหมาป่าจะฆ่ามันได้อะ
เออแม่งถึกชิบหายอ่ะ
No going back.
รีบดันเลยรีบดันรีบดัน ด่วน
ดันอะไรอ่ะแบบดันโดใช่ป่ะ
อืม ดันไปมาตามมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวาขวาขวา
ถอยถอยถอย
ไม่วิ่งอยู่วะ
วิ่ง
อ้าว เป็นงั้นไป อุ้ยหมาป่าหมาป่า
อย่างนี้เขาที่เรียก last shot